ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้ช่างอ้อนอยากจะแชร์ความรู้สึกว่า ชาวนาเนี่ยเขาทำข้าวให้มันสะอาดนี่ทำยังไง หลังจากฝนมันตกครับนี่ผมก็ตากแดดไว้อย่างนี้ แล้วมันก็ไม่สะอาดครับมันมีเม็ดลีบบ้างอะไรบ้างนี่ เห็นไหมครับ ทีนี้ช่างอ้อนก็มีวิธี ครับอยากแชร์ความรู้ว่า ทำให้มันสะอาดไม่ให้มีลีบ ครับเนี่ยวิธีทำของช่างอ้อนนะครับเนี่ย หนึ่งใช้พัดลมสองตัว ใช้ขา standby คือ standby คือ stand พูดไมโครโฟนเนี่ย แล้วก็ใช้พัดลมสองตัว วางต่อตูดกันครับเนี่ย ตัวหนึ่งไว้ใต้ ตัวหนึ่งไว้บน แล้วก็ ทำให้ข้าวมันสะอาดไม่มีลีบครับเนี่ย ทำอย่างนี้ครับ นี่คือวิธียกข้าวไม่ต้องยกมาก ใช้พัดลมสองตัวแล้วก็เอาข้าวมาเทินบนอัฒจันทร์เนี่ย เขาเรียกว่าของพูดไมโครโฟนเนี่ยยืน แล้วเราก็ ทำอย่างนี้ครับ ช่างอ้อนก็ ให้พัดลมมันเป็นตัวเป่า ครับ นี่ครับ พัดลมมันก็เป็นตัวเป่าอย่างนี้ ดูนะครับแชร์ความรู้สึกนี้ให้พวกเกษตรกรครับชาวนาเขาทำดูว่า เราก็ตักข้าวมาใส่นี่ มาเทินไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วเราก็เอา พัดลมไว้ข้างล่าง แล้วก็ยืนทำอยู่ที่บ้านนี่ครับร้านตัดผมช่างอ้อนนี่ครับ ช่างอ้อนก็ไปเอามาจากทุ่งนาข้าวไปเกี่ยวมาแล้ว แล้วก็ดูวิธีทำของช่างอ้อนเนี่ยมันสะอาดจริงๆครับเขาเนี่ย ข้าวสะอาดมากเลยภาษาโคราชบอกก็ทำให้มันสะอาดนะโรยเอาลีบมันออก เนี่ย ทำอย่างนี้ นี่ แล้วเวลาได้ข้าวไปสีก็สีสะอาด ครับเนี่ย ทำอย่างนี้ ดูนะครับมันจะร่วงออกปุ๊บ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  โดยใช้พัดลมเนี่ยเป็นตัวทำให้มันไม่มีลีบอ่ะ หมดเราก็ไปตักข้าวมาเพิ่มเนี่ย โดยใช้เสื่อปูนอนนะนี่เสื่อปูนอนแล้วก็ standby stand พูดไมโครโฟนแล้วก็พัดลม สองตัวซ้อนกัน ต่อไฟแล้วก็ใช้มันจะปัดเอาลีบออกอย่างดีเลย ทำอยู่ที่บ้านนี่ครับนี่ ช่างอ้อนก็ใช้วิธีคิดแบบภูมิปัญญาว่าทำยังไงจะได้ข้าวสะอาดเป็นแม่พันธุ์ข้าวคือข้าวปลูกอ่ะ คัดเอาไว้เป็นพันธุ์ข้าวปลูกอ่ะ ไปเกี่ยวมาก็ เลือกเอาอันดีๆรวงดีๆมา แล้วก็มานวด วิธีนวดผมก็สอนแล้วกับเด็ก วิธีเกี่ยวผมก็บอกแล้วว่าไปเกี่ยวในคลองน้ำมันมาก แล้วก็ทำวิธีเกี่ยวให้ดูแล้วก็มาดูวิธีเก็บ วิธีเก็บรักษาวิธีคัดเอาพันธุ์ข้าวที่ดีข้าวนี่เป็นพันธุ์แจ๊สมินนะครับเนี่ย ข้าวพันธุ์แจ๊สมิน60 วันออกรวง ครับทำให้มันสะอาดอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ พอมันหมด ถามว่าหมดแล้วก็เอาถังไปตักมาเทอีกอย่างนี้ นี่ เทเสร็จแล้วก็เอาถังวางไว้ แล้วเราก็ไล่มันเข้ามาในพัดลมเนี่ยอย่างนี้ ข้าวมันก็สะอาด ครับ วิธีทำมันก็ง่ายๆนิดเดียวแต่ว่าเราก็ต้องขยันหน่อยอดทนนิดนึง ครับแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จอันนี้เป็นการคัดพันธุ์ข้าวปลูกครับ เพื่อไม่ให้ข้าวปลูกมันปะปนกับเม็ดอื่น คัดให้มันสะอาดอย่างนี้ ครับนี่ นะครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับแชร์วิธีการให้นิดง่ายๆนิดเดียว แชร์ให้เอาไปสู่คนที่เขาอยากได้ข้าวสะอาดไปไว้ทำพันธุ์ข้าวปลูก ก็ทำแบบนี้แหละครับประสบการณ์ของช่างอ้อนมีแค่นี้ หรือใครว่ามีดีกว่านี้ก็เอาไปใช้เครื่องเป่าเครื่องปั่นรถเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ละครับไม่ว่ากัน ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ